สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ กุ๊กจะไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวเหมือนคลิปวิดีโอก่อนๆนะคะ แต่จะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับค่าสินสอดในการแต่งงานกับผู้ชายชาวศรีลังกากันค่ะ อย่างที่หลายๆคนเคยทราบกันดีอยู่แล้วว่า เวลาที่ผู้หญิงนะจะแต่งงานกับผู้ชายแขก โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นแขกอินเดียนะคะ ทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นคนจัดหาจัดการในเรื่องของสินสอดทองมั่นเพื่อที่จะไปสู่ขอผู้ชายกันนะคะ แบบครั้งแรกที่กุ๊กได้ยินธรรมเนียมในการแต่งงานแบบนี้กุ๊กปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าฉันจะไม่มีวันแต่งงานกับผู้ชายประเทศนี้เด็ดขาด และกุ๊กก็ทำสำเร็จนะคะ กุ๊กไม่ได้แต่งงานกับผู้ชายชาวอินเดียค่ะ แต่จนแล้วจนรอดนะคะ ประเทศศรีลังกาที่เป็นผู้ชายที่กุ๊กแต่งงานด้วยเนี่ยก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีการจัดงานแต่งงานที่คล้ายคลึงกับอินเดียมากนะคะ <laughs> ได้ยินแฟนพูดครั้งแรกคือแบบอุ๊ยฉันรับไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ แล้วแบบจะให้แบบผู้หญิงสวยๆอย่างเราเนี่ยไปหาสินสอดทองมั่นเพื่อจะแบบไปขอสามีอ่ะทุกคนคิดดูอ่ะแล้วใครจะไปรับได้ใช่ไหมแล้วอีกอย่างนะพ่อแม่ญาติพี่น้องของเราจะรับได้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เกี่ยวกับธรรมเนียมนี้นะคะ ขนาดตัวเราเรายังอึ้งเรายังช็อกเราก็คิดไปต่างๆนานาโวยวายนะคะพอแบบแฟนพูดครั้งแรกเนี่ยกุ๊กโวยวายมากเลยคือกุ๊กรับไม่ได้ เพราะเราก็ยึดแต่ธรรมเนียมของเรานะคะว่าในเรื่องการจัดหาสินสอดทองมั่นเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ชายนะคะ ที่จะเป็นคนจัดการ แต่ทุกคนเชื่อไหมอย่างเป็นเคสของกุ๊กนี่คือมันมันกลับกันอะ <laughs> แบบโลกสวยๆของฉันคือมันพังทลายอะเออแล้วกุ๊กก็ถามกลับไปว่าทำไมมันถึงต้องมีประเพณีแบบนี้เกิดขึ้นมา เธอช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ แฟนก็ให้เหตุผลมาว่านะคะ แต่ก่อนเนี่ยผู้หญิงชาวศรีลังกานะคะ จะเป็นผู้หญิงที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนทำแต่งานบ้านนะคะ ดังนั้นเวลาแต่งงานออกไปแล้วเนี่ยก็จะไปเป็นแม่บ้าน ปฏิบัติรับใช้สามีดูแลทำกับข้าวหุงหาอาหาร ดูแลบ้านเรือนอย่างนี้นะคะ ให้กับสามี แต่คนที่มีหน้าที่เลี้ยงดูเรานะก็จะเป็นหน้าที่ของสามีเพราะว่าเขาจะเป็นคนทำงานนอกบ้าน เป็นคนที่หาเงินมาให้เราใช้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะว่าทำไมเราต้องไปสู่ขอผู้ชายเนาะ อีกข้อต่อมานะคะ แฟนก็ให้เหตุผลว่าสำหรับลูกผู้หญิงชาวศรีลังกานะคะ เวลาแต่งงานออกไปเนี่ยก็เหมือนออกไปอยู่กับครอบครัวใหม่ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนไปเป็นคนในครอบครัวอื่นแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเวลาทรัพย์สมบัติอะไรก็ตามแต่ที่เป็นมรดกของครอบครัวน่ะ ส่วนใหญ่เขาจะยกให้ลูกชายดูแล ดังนั้นเวลาลูกสาวอ่ะถ้าแต่งงานออกไปเนี่ย ทางฝั่งครอบครัวเนี่ยเขาก็จะให้ทรัพย์สมบัติเงินทองอะไรก็แล้วแต่ตามแต่สมควรที่เขาจะให้ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยไปเริ่มต้นครอบครัวใหม่ ไปใช้ชีวิตกับครอบครัวใหม่นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะกูคิดว่าในการจัดการมรดกทุกอย่างนะเขาก็คงจะยกให้ลูกแบบเท่าๆกัน อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่ทางฝั่งผู้ชายนะคะ ได้อธิบายให้กูฟังว่าทำไมมันถึงเป็นที่มาที่ว่าผู้หญิงจะต้องไปเป็นฝ่ายสู่ขอผู้ชายนะคะ ในส่วนของการเจรจาเรื่องค่าสินสอดนะคะ ก็จะมีครอบครัวทั้งสองฝ่ายอะคุยตกลงกันนะคะว่า เอ่อทางฝ่ายผู้หญิงเราเนี่ย offer ไปเท่าไหร่ ทางผู้ชายตกลงไหมรับได้ไหมเท่านี้โอเคไหมขออธิบายเรื่องสินสอดของประเทศนี้ละกันนะคะว่า มันจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงินเสมอไปนะคะ สินสอดของประเทศนี้นะคะ ฟังดีๆนะคะ สินสอดของประเทศนี้รวมไปถึงบ้านที่ดินเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์รถยนต์ พวกโต๊ะตู้เตียง หรือไม่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของใช้ภายในครัวเรือนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่าสินสอดได้เหมือนกันนะคะทุกคน เป็นเรื่องแปลกไหมคะ ถ้าอย่างเป็นธรรมเนียมของบ้านเรานะคะ อย่างถ้าพูดถึงเรื่องสินสอดเนี่ย มันจะมาในรูปแบบของเงินกับทองนะคะ แล้วก็เวลาเอาสินสอดไปให้เนี่ย เขาก็จะไม่ได้มาแบบวางในพิธีแต่งงานนะคะ เหมือนบ้านเราอ่ะสมมุติว่าแม่กุ๊กเนี่ยจะให้ค่าสินสอดเป็นจำนวนเงิน ห้าแสน บาทนะคะแม่กุ๊กอ่ะก็จะไปเปิดบัญชีนะคะ เป็นชื่อของกุ๊กนะคะ แล้วก็จะโอนเงินก้อนนั้นอ่ะเข้าบัญชีของเราในชื่อของเรานะคะ เพื่อที่ว่าเราน่ะจะเอาไปใช้ในการเริ่มต้นครอบครัวใหม่นะคะ หรือไม่แม่อาจจะเจรจากับครอบครัวฝ่ายชายว่าแม่อาจจะไม่ได้ ให้สินสอดเป็นตัวเงินนะ แต่ว่า จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้ เป็นค่าสินสอด อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะคะที่ว่าทำไมผู้หญิงที่จะต้องแต่งงานกับผู้ชายแขก โดยเฉพาะแขกอินเดียศรีลังกาเนี่ยว่าทำไมเราจะต้องหาเงินหาทองไปกองให้เขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลเป็นที่มานะคะของธรรมเนียมบ้านเขาเนาะ หลายๆคู่เนี่ยกูคิดว่าก็คงไม่ได้ยึดถือตามธรรมเนียมของบ้านเขาสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเผื่อเขารักเรามากพอนะคะ เขาก็ต้องใส่ใจธรรมเนียมบ้านเราด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะอย่างคู่ของกุ๊กเนี่ยมันก็เป็นสังคมสมัยใหม่ เป็นคู่ที่สมัยใหม่แล้วนะคะ การยึดถือธรรมเนียมก่อนๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เคร่งครัดขนาดนั้น อย่างกุ๊กเนี่ยกุ๊กก็ไม่ได้แบบ หาเงินไปกองไปขอสามีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการตกลงระหว่างคู่เรานะคะ เพราะว่าแฟนกุ๊กก็เข้าใจในเรื่องธรรมเนียมการแต่งงานของประเพณีไทยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นมันก็จะเออถ้าคุยกันนะทุกอย่างมันตกลงกันนะกุ๊กว่าอะไรอะไรมันก็เป็นไปได้ อย่าให้ม่านประเพณีที่รู้สึกว่ามันแปลกสำหรับเขา แล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกสำหรับเราเนี่ยมากั้นไว้เลยนะคะ ยังไงถ้าเผื่อคู่ของเรารักกันพอเนี่ยมันคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ กุ๊กหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้นะคะ ว่าทำไมผู้หญิง เวลาแต่งงานกับผู้ชายแขก โดยเฉพาะแขกอินเดียศรีลังกาเนี่ยเราจะต้องเป็นคน ไปสู่ขอเอาเงินเอาเอาทองไปกองเพื่อจะไปสู่ขอเขามาเป็นสามีให้กับเรานะคะ หวังว่าจะไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย